ผมไปพักโรงแรมดังที่ mae hong son เมื่อหลายปีก่อน ห้องที่ได้อยู่ชั้นบนสุด วิวสวยมาก แต่คืนนั้นสิครับ ฝันร้ายชัดๆ ตอนแรกก็ปกติ แต่พอเที่ยงคืน ผมได้ยินเสียงคนเคาะประตูเบาๆ นึกว่าใครมาผิดห้อง เลยเปิดไปดู ปรากฏว่าไม่มีใคร คิดว่าตัวเองคงหูแว่ว แต่เท่านั้นยังไม่พอ สักพักเสียงเคาะประตูเริ่มดังและถี่ขึ้น ผมเริ่มใจไม่ดี ตัดสินใจโทรลงไปถามฟรอนต์ มีใครเคาะห้องผมเหรอครับ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ชั้นบนสุดไม่มีใครพักเลยครับคุณลูกค้า ขนลุกซู่ ผมรีบวางสาย ล็อกประตูอย่างแน่นหนา คืนนั้นทั้งคืนไม่ได้นอนเลยครับ ได้ยินเสียงเคาะตลอดเวลา จนเช้าถึงได้รีบเช็คเอาท์ออกมา จนถึงวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่า ใครเคาะประตูห้องผมกันแน่ แต่ที่แน่ๆ mae hong son ทริปนั้น หลอนติดตาไปตลอดชีวิตครับ